ใกล้ยายนี่เอาอาจารย์ให้น้อง
อ่า วันนี้จะกินเมี่ยงปลาอีกแล้วนะครับ
เอาผักเอาเอาผักไว้ตัก
เมี่ยงปลามีผัก มีขนมจีนน้ำจิ้ม
ไปเรื่อย
ปลาทู นี่ผัก มาเลยจ้า
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยแซ่บอีหลี
ผักเยอะแยะเลย
มาเลยจ้าผักเยอะแยะเลยเอ้าผักคือมีสองถาด
เอามาให้จาน แค่นั้นแหละ
ปลาทูก็ตัวใหญ่ใหญ่นะจ๊ะ
แกก็เอาอันนั้นแน่แล้วก็แค่นมหลัง
ดูปลาทูนะคะ นี่ฝีมือนะคะ ฝีมือทอด อร่อย นี่ ผักก็สวยสวย
มาดูคนเหยียดขานะคะ เสร็จกันแล้วค่ะ
นั่น
น้องนนท์
แล้วผัก
ปิดโทรศัพท์แล้วมาหายาย
นี่
ไม่ไม่มากินเลย
น้ำพริก
ฮะ ปิดปิด
ขนมจีน ปลาทูมีทุกอย่างเลยค่ะ
ปิด
เอาจานมาแบ่งขนมจีน เอาถ้วยก็ได้เนี่ย
แล้วก็ผักซีเราอยู่ไหนล่ะผักซี
ผักชี
อ๋อนี่ผักซี ผักซีก็มีนะคะ ผักส่วนแซบผักส่วนแซบคือผักซี
สีนะคะผักซี
ผักซี มาค่ะ มากินน้ำกันเลยค่ะ แซ่บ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  แซ่บจะบอกใครเสียบ กินกันหลายคนนะคะ
มานั่งกัน
หลายๆคน
เช็ด
คิดไปแล้วก็
สมคิดไม่อยู่
แดดจะพี่เอิม
ไปรับหลาน
น้องนนท์
ไปลบเสียงเอาที่หมายต่อต้องลบ